สาวบัวก็บ่แม่นสิได้ง่ายๆเนาะ สาวบัวก็ต้องได้เฮ็ดงานค่อนข้างแบบหนักเลยเนาะทุกคน เฮ็ดงานตอนนั้นแบบ โอ้ย เก็บเงินแบบแทบจะบ่ได้ใช้จ่ายเลย เอาสวัสดีก่อนเด้อ สวัสดีครับ เราไม่นิ่งเลย สวัสดีครับ พบกับสาวบัวเด้อจ้า แล้วก็ปุยปุยเนาะ วันนี้สาวบัวก็สิมาพูดนะทุกคน สวัสดี สวัสดีเร็ว สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีทำไง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำไง สวัสดีก่อนเร็ว ยกมือไหว้ ไหว้ทำไง ว่ายน้ำอ่ะ ว่ายน้ำ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หางฟาดน่ะ พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่มากละ หางฟาดมับเลยอะ นี่ มันดื้อว่ะหมาตัวนี้ มาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชม สบายดี สวัสดีอีกครั้งเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ยานี่ก็มาป่วนๆเนาะ สาวบัวกะสิมาเริ่มเว้ากันเลยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ว่าเว้าลาวซับไทย ไทยซับลาวในเด้อจ้ะ ว่าสาวบัวมาทำงานที่ประเทศไทยนะทุกคน ว่าได้อะไรบ้างเนาะ การที่เรามาทำงานที่ประเทศไทย แล้วก็เราได้อะไรให้พ่อแม่บ้าง และได้อะไรให้กับตัวเองบ้างแบบนี้เนาะทุกคน ก็จะมาพูดมาคุยให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเนาะทุกคนเนาะ มาแชร์แบบมาพูดมาคุยให้ฟังนั่นเองนะ เนื่องจากที่ประเทศไทยอ่ะทุกคน เราก็ต้องได้อะไรบ้างนั่นแหละ ถ้าเราไม่ได้ เรามาเฉยๆแบบนี้ เราจะมาทำไมเนาะ เราก็ต้องได้ เราถึงมาทำงานที่ประเทศไทยนั่นเอง นั่นเองนะคะทุกคน ก็คือหนึ่ง ก็คือเรา สาวบัวนี้ก็ได้บ้านให้พ่อแม่ แต่ก็ยังไม่เสร็จนั่นแหละที่รีวิวให้ดูครั้งก่อนๆเนาะ แล้วก็ได้แบบก่อนจะได้บ้านนะทุกคน ได้บ้านแล้วแบบเนี้ย ต่อมาก็คือเอาไฟเข้าบ้านนะทุกคน เนื่องจากที่ประเทศลาวนะทุกคน ถ้าเรามีบ้านเราจะเอาไฟเข้าบ้านแบบนี้ต้องเสียตังค์นะคะทุกคน หมื่นหรือ 20,000 แล้วแต่เรือนเราหรือบ้านเราไกลจากเสาไฟหรือใกล้นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ มันก็จะเสียแบบนั้น เสียตังค์ตามด้วย ตามระยะไกลของสายไฟนั่นเองเนาะทุกคน แล้วก็ได้น้ำเนาะทุกคน ก็คือน้ำนี่ก็คือที่บ้านบัวยังไม่มีน้ำประปาเนาะ ต้องแบบจ้างเขามาเจาะน้ำบาดาลนะทุกคน ก็ประมาณหมื่นกว่าๆเนาะ สาวบัวก็ได้หาตังค์ที่ประเทศไทยเนี่ยแหละจ้ะ ฝากกลับให้พ่อแม่ ได้เจาะน้ำบาดาล ได้เอาไฟเข้าบ้าน ได้ทำบ้านอะไรแล้วก็นั่นแหละทุกคนก็ตามมาด้วยไฟและน้ำ ทำให้พ่อแม่ก็คือ หาตังที่ประเทศไทยนี่จ้ะที่สาวบัวมาหาอยู่ไทยเบิดนี่ล่ะจ้ะที่ได้ เฮ็ดให้เพิ่นนั่นเองเนาะทุกคนเนาะมันก็สาวบัวก็บ่แม่นสิได้ง่ายๆเนาะสาวบัวก็ต้องได้เฮ็ดงาน ค่อนข้างแบบหนักเลยเนาะทุกคนเฮ็ดงานตอนนั้นแบบโอ้ยเก็บเงินแบบแทบจะบ่ได้ใช้จ่ายเลยจ้ะทุกคนเพื่อสิได้นั่นก็ได้ ปานนั้นก็ยังบ่ค่อยแล้วนั่นเองเนาะเนื่องจาก เราต้องได้ใช้จ่ายหลายๆอย่างนั่นแหละพี่น้อง แต่ก็ได้อยู่ก็ดีที่ว่า มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะทุกคนมาทำงานที่ไทยเนาะมันก็ถึงว่าได้พอระดับหนึ่งนั่นเองนะทุกคนแต่เราก็ต้อง ลงแรงเอาแรงกายแรงใจเราแลกนั่นเองถึงจะได้ก็ไม่ได้ได้แบบง่ายๆนะทุกคนเราก็ต้องทำนั่นแหละเราถึงจะได้แต่เราก็ได้ เพราะเรามาทำนั่นเองเนาะเรามาหาที่จะทำมันก็ถึงได้นั่นเองเนาะถ้าเรามาแบบ เล่นๆแบบนี้มากินมาเที่ยวไม่ค่อยสนใจไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะเอาอะไรได้อะไรมันก็ไม่ได้นะทุกคน ก็คือ เราต้องตั้งเป้าหมายที่จะเอาในสิ่งนั้นแล้วเราก็เก็บ แล้วก็ทำเนาะ มันก็ถึงจะได้นั่นเองเนาะทุกคนเนาะนั่นเองนะจริงๆก็ได้หลายๆอย่างเนาะทุกคนแต่ สาวบัวก็จะพูดคร่าวๆให้ฟังเนาะว่า ได้แบบคร่าวๆนั้นทุกคนจริงๆมันก็ได้หลายๆอย่างทีเล็กน้อยๆนั่นแหละเพราะว่า บัวนีก็มาค่อนข้างนานแล้วเนาะ11 ปีอ่ะทุกคนมาทำงานที่ประเทศไทย11 ปีมันก็ได้หลายๆอย่างนั่นแหละแต่ก็ มันก็ตามกาลเวลาพังไปอะไรแบบนี้ <laughs> มันก็พังมันก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลานั่นเองเนาะทุกคนเนาะแต่ก็แค่พูดคร่าวๆเนาะก็ถึงว่าโอเคได้หลายๆอย่าง ที่อยากได้ มาทำงานที่ไทยเนาะทุกคนแล้วก็หลักๆที่สาวบัวนี่ได้ให้โตสาวบัวนี่เองก็คือประสบการณ์เนาะทุกคน คือได้ประสบการณ์ในหลายๆอย่างในงานแต่ละทีละทีเนาะเสียงจะดังเด้อหมากินน้ำ <laughs> ในแต่ละทีละทีนั่นเองเนาะทุกคนงานแต่ละทีก็จะบ่คือกันเนาะทุกคน มันก็จะมี การเฮ็ดงานจะแตกต่างกันไปแล้วก็เองต่างกันไปในแต่ละทีนั่นเองเนาะสาวบัวก็จะได้ประสบการณ์อันใส่ได้บ้างบ่ได้บ้างเนาะทุกคนอันใดได้บ้างสาวบัวก็นำมาใส่อันใดใส่บ่ได้สาวบัวก็บ่นำมาใส่เนาะอันใดดีบ่ดีสาวบัวก็จะแยกเอามาใส่ในสิ่งที่ดีสิ่งบ่ดีสาวบัวก็จะบ่เอานั่นเองเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าแต่ละงานเนาะการที่เรามาเฮ็ดงานเนาะมันก็มีทั้งสิ่งดีและบ่ดีนั่นเองที่เรามาเฮ็ดในที่ใดๆก็ดีเนาะทุกคนก็มีทั้งมีสิ่งบ่ดี และดีหั้นแหละพี่น้องผสมผสานเฮาก็ แล้วแต่ว่าเฮาสิเอานำมาใช้หรือบ่ในสิ่งดีนั่นเองเนาะทุกคนเนาะการที่เฮามาเฮ็ดงานนั่นแหละทุกคนก็คือประสบการณ์ที่สาวบัวได้ ที่สาวบัวได้หยังให้ตัวเองคือประสบการณ์นั่นแหละทุกคน แล้วก็ได้หลายๆอย่างให้พ่อแม่เพิ่นเนาะทุกคน มีเฮ็ดหันให้พ่อแม่บ้างแล้วบ้าง แล้วบ้างบ่แล้วบ้างนั่นแหละทุกคนก็ดีก็ยังดีที่เฮามาเนาะ มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะถ้าว่าสมมุติว่าอยู่บ้านเนาะทุกคนก็อาจจะได้อยู่แต่อาจจะบ่ได้ <laughs> หลายเนื่องจากอยู่ลาวเนาะถ้าว่าหาเฮ็ดงานเงินเดือนมันบ่ค่อยแพงปานใดนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ นั่นเองเนาะเพราะอยู่ไทยนี่ มันต้องแบบ แต่ก่อนน่ะเงินเดือนสมมุติว่าตอนสมมุติเฮ็ดงานเนาะ4 ปีหลังๆอะทุกคนอะตอนนั้นสมมุติได้9,000เองเนาะทุกคนสมมุติแต่ว่า สมมุติบ่ค่อยได้ไปไสเนาะช่วงนั้นก็คือแบบ ตั้งใจเก็บเงินอย่างเดียวเนาะทุกคนก็คือแบบเก็บเงิน หลักๆก็คือเก็บเงินเลยเนาะทุกคนคือเฮ็ดเรือน เฮ็ดเรือนแล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็ซื้อนี่ซื้อหั้นเวลาลงไร่ลงนานั่นเองเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละมันก็เลยค่อนข้างจะแล้วช้าเฮ็ดหยังก็แต่ก็ได้นั่นเองเนาะทุกคนก็ถือว่าได้เนาะได้ในระดับหนึ่งนั่นเองเนาะทุกคนเนาะก็โอเคนั่นแหละทุกคนเฮามาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะอยู่ไทยก็ ได้ประสบการณ์ ให้ตัวเองได้สิ่งต่างๆให้กับครอบครัว ในสิ่งที่เรา เฮ็ดให้เพิ่นสามารถเฮ็ดให้เพิ่นได้ นั่นเองเนาะทุกคน บางคนก็เนาะบางคนเก็บแบบเงินเดือนแพงแหน่เก็บหลายๆอิหยังประมาณนี้เขาเจ้าก็จะได้หลายอย่างเฮ็ดให้พ่อแม่เนาะพ่อแม่ก็จะสบายขึ้นนั่นเองเนาะเป้าหมายแต่ละคนเนาะที่เรามาเฮ็ดงานการก็เป้าหมายหลักๆก็คือนั่นแหละทุกคนอยากให้พ่อแม่สบายอยู่ กว่าแต่ก่อนนั่นเองเนาะเพราะว่าพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็ทุกข์ยากลำบากเนาะเราใหญ่มาเพิ่นเลี้ยงเราใหญ่มาเนาะ เราก็เพิ่นก็หวังให้เรานั่นแหละทุกคนหาเงินหาคำเฮ็ดนี่เฮ็ดหั้นให้เพิ่นได้สุขสบายขึ้นแหน่นั่นเองแค่นั้นแหละทุกคน เราเป็นลูกเนาะเราก็ต้อง หาเฮ็ด เราใหญ่แล้วเราต้องหาเฮ็ดให้เพิ่นได้สุขสบายแหน่เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงเราก็ลำบากค่อนข้างหนักแหล้วเนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละทุกคนจริงๆก็ ความสามารถแต่ละคนก็เนาะบางคนอยู่ลาวก็มีกิจการเฮ็ดก็อยู่ลาวได้ชิลๆก็สามารถเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้เนาะทุกคนบ่แม่นว่าสิ คนลาวทุกคนสิจะมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเบิดทุกคนแหละถึงจะได้บ่แม่นเนาะทุกคนสาวบัวก็เว้าเฉพาะสาวบัวเนาะว่าสาวบัว มาเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่สาวบัวได้หยังแหน่ให้พ่อให้แม่เนาะแต่ก็ได้หยังแหน่ให้ตัวเองให้พ่อให้แม่สาวบัวก็ได้หลายๆอย่างคร่าวๆก็คือเรือน ไฟเข้าเรือนเนาะแล้วก็น้ำรถอิหยังประมาณนี้สาวบัวก็ได้ให้พ่อให้แม่บ้างเนาะแต่ปัจจุบันนี้มันก็ เก่าอิหยังบ้างนั่นแหละเพราะว่ามันก็นานแล้วเนาะทุกคนสาวบัวก็ได้บ้างนั่นแหละแล้วก็ได้ให้กับตัวเองบ้างเนาะทุกคนก็คือได้แบบประสบการณ์นั่นแหละเนาะได้ประสบการณ์เพราะแต่ละที่ก็งานการก็จะไม่เหมือนกันเราก็ได้แล้วก็ ที่ประเทศไทยนะทุกคนดีอย่างหนึ่งก็คือทันโลกอะรู้ สิ่งแบบสิ่งรอบตัวต่างๆอะจะค่อนข้างแบบรู้เร็วเนาะแล้วค่อนข้างรู้ละเอียด นั่นเองนะทุกคนก็คือทันโลกนั่นเองเนาะถ้าแบบ จะสังเกตนะทุกคนถ้ากลับไปลาวแบบนี้เนาะเราก็ทำไร่ทำนาอะไรไปแบบนี้เราก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากมาย แต่เรามาทำงานที่ไทยแบบนี้มันก็จะอยู่ในเมืองค่อนข้างอยู่ในเมืองบ้างเนาะมันก็จะรู้ทันโลกในหลายๆอย่างในหลายเรื่องนั่นเองเนาะทุกคน มันก็ดีแบบนี้อีกอย่างนั่นเองก็ เมื่อวานก็ไปนั่งคุยกับน้องว่าการที่เรามาทำงานที่ประเทศไทยนี่ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะได้รู้หลายๆอย่างในสิ่งที่เราไม่รู้แบบนี้เนาะก็คุยกับน้องเขา ได้รู้หลายๆอย่างในสิ่งที่เราไม่รู้ได้เห็นในหลายๆอย่างที่เราไม่เคยเห็น นั่นเองเช่นที่บ้านบัวนะทุกคนแถวบ้านบัวแขวงบ้านบัวก็ยังไม่มีรถไฟอะไรนะทุกคนแต่สาวบัวมาแบบมาทำงานที่ประเทศไทยนี่สาวบัวเห็นได้ดูได้เห็นได้ขึ้นรถไฟตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วแล้วอะทุกคนแบบมันเร็วอะทันสมัยแบบมันค่อนข้าง ทันโลกเร็วเนาะแต่อยู่ลาวที่ลาวเราก็ เริ่มเนาะเริ่มแบบมีนู่นมีนี่เข้ามาหลายๆอย่างเริ่มโอเคขึ้นก็ถือว่าโอเคเนาะแต่สาวบัวก็จะ แบบพูดในสิ่งที่ สาวบัวเจอและเห็นนั่นเองนะทุกคนแต่อยู่ลาวเราก็เริ่ม ดีขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละเราก็ค่อยๆไปต่างๆนั่นแหละทุกคนเนาะในแข่งต่างๆนั่นเองเนาะทุกคนเนาะก็นั่นแหละ มันก็แต่แล้วแต่ว่าเราจะรู้เร็วรู้ช้าแล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างโอเคทุกคนก็พูดไปเรื่อยแล้ว สาวบัวก็เว้าไปเรื่อยแล้วพ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะทุกคนสาวบัวก็จะ เว้าแบบ คร่าวๆให้ฟัง เนาะว่าสาวบัวแบบมาทำงานที่ไทยเนาะทุกคนว่าได้หยังแหน่ให้ครอบครัวและให้ตัวเองนั่นเองเนาะทุกคนเนาะคือสาวบัวเว้านี่แหละสาวบัวก็ได้หลายอย่างให้พ่อแม่แต่เฮาสิได้ก็เฮาก็ต้องลงแรงกายแรงใจ หาเฮ็ดนั่นแหละทุกคนจั่งสิได้มันก็บ่ได้หยังมาง่ายๆเนาะแต่ก็ได้นั่นเองเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ให้ตัวเองคือได้ประสบการณ์นั่นเองเนาะทุกคนเนื่องจากหลักๆสาวบัวก็บ่ได้ค่อยหาเอามาเก็บไว้ให้ตัวเองโดยเฉพาะเนาะส่วนหลายสาวบัวก็จะหามาแล้วก็ใส่ใจในครอบครัวส่วนรวมนั่นเองเนาะทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็จะเว้าประมาณนี้แหละจ้ะให้ฟังเด้อว่าสาวบัวมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะว่าได้หยังแหน่ให้พ่อแม่และให้ตัวเองนั่นเองเนาะทุกคนเนาะก็นั่นแหละคือสาวบัวเว้านั่นแหละสาวบัวก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปสาวบัวต่อๆไปและสาวบัวขอขอบคุณทุกคนเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจสาวบัวเด้อสาวบัวก็ขอขอบคุณนั่นแหละที่เบิ่งเนาะ สาวบัวก็จะเฮ็ดคลิปต่อๆไปเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะสาวบัวก็ขอขอบคุณและก็ขอให้ทุกคนเบิ่งสาวบัวให้จบในเด้อจ้าเนื่องจากนั่นแหละสาวบัวก็ขาดชั่วโมงนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ สาวบัวก็จะลาไปก่อนเด้อจ้าสบายดีสวัสดีพ้อกันคลิปใหม่จ้า